กราบสวัสดีสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากห่างหายไปก็ไม่ได้หลายวันเท่าไหร่นะครับ ก็ เป็นช่วงที่มีธุระนะครับ วันนี้ก็จะได้มาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คิดว่าเราเป็นเพื่อนพ้องน้องพี่กันก็คงต้อง จากกันไม่นานหรอกนะครับ ก็แป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็มาเจอกันอีกนะครับ วันนี้ผมจะรีวิวใน เรื่องของเคล็ดลับ ในการสร้าง 100,000 วิว ต่อเดือนนะครับ อันนี้ต้องขอออกตัวนิดหนึ่งก่อนนะครับว่า ในการ ทำงานกับ YouTube หมายถึงว่า ท่านที่มีความสนใจที่อยากจะเป็น partner กับ YouTube นะครับ ท่านก็ ลองฟังเรื่องนี้ดูสักนิดหนึ่งจริงๆแล้วคนที่เก่งกว่าผมมีเยอะมากมายนะครับ แต่ว่าผมนี่อาจจะเป็นคนที่โชคดีนิดนึงนะครับ ที่บังเอิญได้พบกับ แอปตัวดีๆนะครับ แล้วก็ มีเคล็ดลับหลายอย่างที่ผมจะบอกให้ก็อาจจะไม่หลายอย่างมากเท่าไหร่นะครับ มีแค่ 2-3 อย่างที่เป็นเคล็ดลับแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งถ้าน้องๆหรือว่าเพื่อนพ้องน้องพี่ที่สนใจอยากจะเป็น partner กับ YouTube นะครับ ก็ลองมาฟังเรื่อง จากผมสักนิดหนึ่งก็ได้ครับ ถือว่าเราแลกเปลี่ยนหรือว่าแชร์ประสบการณ์กันก็แล้วกันนะครับผม ก็ จากหน้าจอนะครับ เห็นไหมฮะ ผมเริ่มสมัคร เป็น partner กับ YouTube ประมาณวันที่ 23 นะครับ 23 เดือน 7 นะครับ แต่ว่าก็ กว่าจะสมัครได้นะครับ ก็ใช้เวลาหลายวัน เพราะว่าความรู้ก็ ไม่มากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามีความตั้งใจและก็ มีความที่จะอยากจะเรียนรู้นะครับ ก็สมัครได้ก็ในวันที่ 27 เดือน 7 2559 นะครับ และหลังจากนั้นก็ ศึกษาหาความรู้จาก พี่ๆน้องๆนะครับ โดยเฉพาะมีอายุเยอะกว่าผมเนี่ยเก่งกว่าผมมากมายเลยนะครับ โดยเฉพาะท่านที่โอ้โหลงก่อนผมมีเยอะ มากมายเลย ผมก็ต้องศึกษา ผมก็ต้องดูเป็นตัวอย่างนะครับ ก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ หลายๆคนเลยนะครับสำหรับน้องๆที่ มีความเก่งนะครับ อันนี้ผมก็ต้องยอมรับนะครับ เห็นไหมฮะ ผมสมัครเสร็จแล้วก็ผมก็พยายามทำในสิ่งที่ทำได้นะครับ ก็มีสมาชิกอยู่1คนนะครับ อันนี้ก็ผมก็บันทึกไว้ <laughs> เป็นหลักฐานนะครับว่าไอ้ตัวเราเนี่ย ไม่ได้เก่งมาแต่เกิดนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นสร้างสรรค์และก็ค้นคว้าหาความรู้เอาได้นะครับ อันนี้ ผมก็จะแชร์ ในส่วนของผมว่าผมไม่ได้เก่งเลยนะครับ แต่ว่า สามารถที่จะ บอกเคล็ดลับว่า 100,000 วิวต่อเดือนทำอย่างไรนะครับอันนี้ก็ ตอนนี้ถ้าบอกกันอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเคล็ดที่ไม่ลับแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับว่าผมทำได้อย่างไรนะครับอันนี้เดี๋ยวผมก็ จะเข้าสู่การรีวิว ช้านิดนึงนะครับก็ไม่ว่ากันก็ถือว่าเป็นการรีวิวที่แบบ สบายๆเป็นกันเองกับเพื่อนๆนะครับหรือว่าพี่น้องทุกท่าน ซึ่งเปรียบเสมือนมิตรของผม เราอยู่ด้วยกันด้วยมิตรภาพนะครับ มันจะยืนยาวครับก็ถือว่า เป็น ผู้สนับสนุนซึ่งกันและกันและก็แชร์ประสบการณ์แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ผมเข้าไปที่ไลฟ์ YouTube นะครับก็คือจะเป็นแอปที่ผม ได้ค้นพบว่าเราสามารถใช้ แอปตัวนี้นะครับ ในปัจจุบันนี้ผมก็ยัง โหลดเก็บไว้อยู่ก็หมายความว่า เราจะเช็คยอดวิวนะครับหรือว่าเช็ค ยอด Subscribe นี่ได้ ทุก1วินาทีนะครับตอนนี้ในณปัจจุบันนะครับ ก็วันนี้วันที่3นะครับ เดี๋ยวนะครับผม3 ตุลาคม 2559 นะครับผม ก็เดี๋ยวดูยอด ผู้ Subscribe ผู้ติดตามผมนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีอยู่ 2,568 ท่านนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับมากๆนะครับที่ เป็นแรงใจเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็ยอด วิวที่ได้เข้ามารวมยอดสุดก็คือว่า ถึงวินาทีนี้ก็คือ 29,000 ไม่ใช่สิครับ 293,856 วิวนะครับอันนี้ก็ ถือว่า ผมมีกำลังใจมากที่จะทำ ในสิ่งที่มีความตั้งใจนะครับแล้วก็เรามาเข้ามาดูสตูดิโอนิดนึงนะครับก่อนอื่นที่ว่าจะบอกเคล็ดลับนะครับผมก็ต้องเกริ่น ที่มาที่ไป ให้เพื่อนพ้องน้องพี่ได้รับทราบว่า กว่าที่เราจะทำงาน อย่างใดอย่างหนึ่งนั้น ก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เป็นไปด้วยพรแสวงนะครับ เพราะว่า พรสวรรค์นั้นก็อาจจะมีน้อยนะครับสำหรับผมผมก็ยอมรับสำหรับน้องๆที่เก่งกว่าผมเยอะเลยนะครับ ผมมาดูยอด อันนี้จะเป็นในส่วนของสตูดิโอนะครับก็ในส่วนของ Real Time นี่ก็ในวันนี้นะครับ48 ชั่วโมงนะครับ ก็มีผู้เข้าดูอยู่ 34,000 วิวนะครับนี่น่าจะใช่นะครับ รายได้ก็ถือว่ายังไม่เยอะครับแต่ก็ถือว่าผ่านมาช่วงหนึ่งในระยะ ครึ่งๆกลางๆแล้วนะฮะก็อยู่ประมาณ50เหรียญ 50.23 เหรียญนะครับอันนี้ก็ เป็นความภูมิใจนะครับที่ว่าเรามีความตั้งใจนะครับ สำหรับรายได้นั้นบางผมทำอยู่ 2-3 เดือนนี้ก็ถือว่า ไม่แน่ใจว่าคนอื่นที่ทำดีกว่าผมก็คงจะมีเยอะนะครับอันนี้ผมก็ต้อง ชี้แจงแถลงไขเป็น แบบพูดกันแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับตอนแรกๆนั้นผมจะเข้าไปกว่าจะได้สมาชิกผู้ Subscribe 1คนนี่โอ้โหยากเหมือนกันครับเพราะว่า ในการ รีวิวช่วงแรกนั้นเรายังไม่ สามารถที่จะอ่านใจแล้วก็ไม่สามารถที่จะ ต้องลองผิดลองถูกแล้วก็ต้องศึกษา เพื่อนพ้องน้องพี่ที่ได้ลงมาก่อนผมนะครับก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ ท่านหนึ่งนะครับผมก็ยอมรับนับถือตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็ต้องศึกษานะครับว่าเดี๋ยวนะดู ตรงส่วนของ วิดีโอนิดนึงนะครับเพราะว่าตรงส่วนในการที่เราจะ ทำงานเป็น partner กับ YouTube ได้เนี่ย ในส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือ ในการรีวิว วิดีโอนะครับ ช่วงแรกๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู ช่วงแรกๆที่ผมได้รีวิวมาเนี่ยบางครั้ง ผมทำก็กำลังเริ่มแรกผมก็ศึกษาจากเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ได้เคยลงไว้ก่อนนะครับ เขาก็เก่งมาก แล้วก็ พูดตรงๆว่าผมก็ทึ่งเขานะครับ ช่วงแรกนี้ผมจะเป็นลักษณะของสไลด์โชว์มากกว่านะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าผมทำอย่างไรตั้งแต่ เริ่มแรกนะครับก็มีอยู่คลิปแรก2คลิปแรกนะครับที่ ผมรีวิวลักษณะเป็นสไลด์โชว์ซึ่ง ในการ พูดจาหรือว่าการ ทำงานในส่วนนั้นเห็นไหมฮะการตั้งค่าโทรศัพท์มือถือตรงนี้นะฮะ ผมยกตัวอย่างให้ดูนิดนึงนะครับ ก็คงจะใช้เวลา ในการ เกริ่นนำแล้วก็เคล็ดลับก็คงจะเป็นในส่วนของสุดท้ายนะครับเห็นไหมฮะ อันนี้จะเป็นในส่วนของ ที่เป็นสไลด์โชว์นะครับตั้งค่าโทรศัพท์มือถือ Android Smartphone ซึ่งเป็นการที่รีวิวครั้งแรกที่ตื่นเต้นนะครับผมเห็นไหมมีคน กดไลค์ให้1คนภูมิใจมากนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังมีไม่เยอะนะครับมี119วิวแค่นั้นเองนะครับผม ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจนะครับ ในการที่ ทำแล้วมีคนชอบก็ แต่ว่า <laughs> เห็นไหมมีแอป อย่างอื่นที่ <laughs> มีคนดูแค่40 30 คนก็มีนะครับเห็นไหมผมก็ยังทำไปถ่ายรีวิววิดีโอ ลักษณะของใช้มือถือหมดนะครับช่วงนี้เพราะว่าจริงๆทุนเราก็ไม่มีไม่มากหรอกครับแล้วก็เราก็ศึกษาหาความรู้ไป ก็ไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่ แพงนะครับอันนี้ก็ จะแจ้งให้กับเพื่อนพ้องน้องพี่ว่าเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนพ้องน้องพี่ ว่า เรามีอะไรเราก็ทำไปนะครับแต่ก็เราก็ใช้เทคนิคของเรานะครับก็ผสมผสานไปเห็นไหมฮะDancer of มดแดงนี่ก็ผมก็ไปถ่ายเป็นคลิปมานะครับก็ตอนนี้ก็ยังมี ผู้ชมอยู่17วิว17คนนะครับน่าจะเป็น17วิวด้วยนะครับเห็นไหม ก็ไม่ได้เยอะมากมายนะครับแต่ก็ บางอันเห็นไหมฮะเดี๋ยวผมเช็คโชว์ดูให้นิดหนึ่งเห็นไหมฮะ ไม่เยอะเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า ความตั้งใจของเรานั้นก็ถือว่า ถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ขอให้มีความตั้งใจนะครับ แต่ว่ายอดรวมคลิปที่ผมก็บอกตรงๆว่าผมก็ขยันทำนะครับ ว่าในการทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะลงมือทำเนี่ย เราต้องมีใจรักนะครับอันนี้ก็ จะเข้าหัวข้อเรื่องที่ว่าเคล็ดลับ ในความตั้งใจ ที่จะทำงาน ในส่วนนี้ให้มียอดวิว 100,000 วิวต่อเดือนนั้น1นะครับผม ต้องมีใจรักนะครับและตั้งใจ ที่จะทำนะครับมีใจรัก และตั้งเป้าหมาย กับชิ้นงานที่จะทำนะครับอันนี้ก็ผมก็ คิดว่าสักวันหนึ่งนะครับที่ผมทำงานกับเป็น partner กับ YouTube อีกหน่อยหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยนะครับถ้าเราทำไปเรื่อยๆแล้วเรามีใจรักด้วย ก็คงจะยืนยาวและคลิปของเราก็ไม่ได้หายไปไหนครับเพื่อนพ้องน้องพี่ เราทำคลิปไปเรื่อยๆอยู่ตรงนี้อันไหนมีประโยชน์ถูกอกถูกใจกับเพื่อนพ้องน้องพี่ บางท่านก็ให้การสนับสนุนนะครับ เป็นเหมือนพี่เป็นเหมือนน้องเปรียบเสมือนญาติเพื่อนฝูงกันเป็นมิตรสหายกันก็ให้เข้าคลิกเข้ามาดูนะครับเขาก็มีโฆษณา นะครับโฆษณาก็จะสร้างรายได้ให้กับ และก็สร้างรายได้และให้กำลังใจกับ ผู้ที่ลงมือทำเป็น partner กับ YouTube ด้วยนะครับอันนี้ข้อแรกนะครับที่ผม ที่เป็นเคล็ดไม่ลับแล้วก็คือผมแจ้งบอกว่ามีใจรักและตั้งเป้าหมายกับชิ้นงานนะครับ ข้อ2นะครับผมข้อ2ก็คือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ในการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับบางครั้งเราก็ไม่ได้เก่งนะครับแต่ว่าข้อ2ที่ผมจะบอกกับเพื่อนพ้องน้องพี่ก็คือมีความตั้งใจเรียนรู้ และลงมือทำอย่างสม่ำเสมอนะครับ คลิปต่างๆที่ผมลงมือทำผมก็ต้องศึกษานะครับศึกษาจากเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เคยลงรีวิว แต่ก็ไม่ได้คัดลอกของเขานะครับเราก็ทำในสไตล์ของเราแล้วก็ มีด้วยความมีเหตุมีผล นะครับ แล้วก็ ศึกษาหาความรู้ ถามได้ เพื่อนพ้องน้องพี่ถามมาได้เราก็ต้องตอบได้นะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่เก่งแต่เราตอบ ให้ตรงประเด็นและก็ตรงไปตรงมาอันไหนตอบไม่ได้เราก็ต้องยอมรับคำแนะนำจาก เพื่อนพ้องน้องพี่นะครับผมอันนี้คือข้อที่2ครับสำหรับคลิปที่ผมลงเนี่ยณปัจจุบันนี้มีอยู่80กว่าคลิปนะครับอันนี้ผมจำไม่ได้หมดแต่ว่า80กว่าคลิปแน่นอนนะครับผม ใช้เวลาตั้งแต่ทำมานี่ตอนนี้ตั้งแต่วันที่27เดือน7นะครับที่รีวิวลงตอนนี้ก็อยู่ที่2เดือนกับ3วันนะครับณถึงเวลานี้เลยนะครับผม และเคล็ดลับ ข้อที่3นะครับข้อที่3ก็คือ พัฒนาตนเอง นะครับ และมีความจริงใจ ต่อ สิ่งที่รีวิวที่สำคัญนะครับต้องคิดบวก เป็นมิตรกับผู้ชมเสมอ นะครับผมก็ อย่างที่ผมบอกครับก็ ท่านผู้ชมก็เหมือนเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับที่อยากจะเข้าดูที่อยากจะเข้าชมในสิ่งที่มีประโยชน์ในสิ่งที่อยากรู้อยากเห็นนะครับบางสิ่งบางอย่าง ถ้าเข้าดูเข้าชมเสร็จนะครับถ้าไม่ สมหวังหรือถูกใจก็อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็ อันนี้ก็สามารถ แนะนำมาได้นะครับอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับในส่วนของผมผมก็บอก กับเพื่อนพ้องน้องพี่ว่าผมคิดบวกอยู่แล้ว แล้วก็ผม จะแจ้งให้นิดหนึ่งนะครับว่าบางสิ่งบางอย่างนั้น ก็จะอยู่ตามสถานการณ์นะครับที่เรารีวิว แต่ว่าบางครั้ง ในมุมมองที่ต่างกันก็อาจจะมี ขัดกันบ้างเล็กๆน้อยๆก็ไม่ว่ากันนะครับเราก็ แนะนำแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับสำหรับคลิปที่ผมจะแจ้งกับเพื่อนพ้องน้องพี่ว่าที่ทำให้ผม ได้ เป็น ภูมิใจนะครับเอางี้ดีกว่าผมภูมิใจนะครับก็จะมีแอปหนึ่งนะครับเดี๋ยวนะครับผมดูแป๊บหนึ่งนะครับ จะเป็นแอปเดียวที่ว่าผมเจอแล้วก็ผมเช็คดูใน YouTube นะครับ ก็ไม่เห็นมีคนที่ลงอะไรมากมายนะครับ ผมมาเช็คดูก่อนแล้วก็ผมก็ศึกษา แล้วก็ตัดสินใจลงเลยนะครับ ก็เหมือนผมบอกเหมือนเคล็ดลับข้อแรกนะครับ ข้อที่2นะครับ ตั้งใจเรียนรู้และลงมือทำ นะครับ เดี๋ยวนะครับ จะชื่อว่า นี่นะครับเดี๋ยวผมโชว์ให้นิดนึง อันที่ขึ้นอยู่ 100,000 กว่าวิวนะครับ เน็ตฟรีอัจฉริยะกดครั้งเดียวเล่นได้เลยนะครับ อันนี้ผมได้ลงวันที่ 27 เดือน 8 59 นะครับ อันนี้ก็ เป็นช่วงกลางๆนะครับผม เห็นไหมฮะ ถึงเวลานี้ก็มี การดูอยู่ที่ 200,000 กว่านาทีนะครับ แล้วก็จำนวนวิวก็ประมาณแสนกว่าวิวนะครับผม แล้วก็คนก็สนใจเข้าเรื่อยๆนะครับ ผมก็ต้องคอยตอบ คำถามของเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ แล้วก็มีบทสรุปนะครับ ก็มีจริงๆแล้วผมก็ทำอยู่หลายตอนนะครับ เพราะว่าช่วงแรกๆนั้นบางครั้งเนี่ย ถ้าเราตอบ ในการที่เราตอบอยู่ใน ห้อง มันก็ไม่เหมือนสถานการณ์จริง ผมก็ต้อง ไปรีวิวในนอกสถานที่บ้างนะครับ อันนี้ ก็หลายครั้งหลายหน อันนี้ก็ต้อง ขอแจ้งกับ เพื่อนพ้องน้องพี่ที่เพิ่งเข้ามาตรงในเน็ตฟรีอัจฉริยะกดครั้งเดียวเล่นได้เลย ในรีวิวนี้นะครับ จริงๆแล้วจะมีรีวิวอื่นอีกหลายรีวิวนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะว่าผู้คนสนใจกันมากมายหลาย เป็นแสนคนหรือแสนวิวเลยนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับที่ผมมาแจ้งกับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่มีความสนใจที่จะสมัครเป็น partner กับ YouTube นะครับ อันนี้ผมก็ต้อง ขอแจ้งเคล็ดลับโดยสรุปแล้วมี 3 ข้อก็คือในส่วนตัวนะครับ แต่สำหรับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ประสบความสำเร็จนั้นหลายๆท่านนั้นเราอาจจะต้องได้แชร์ประสบการณ์ หรือว่าก็ลองไปอย่างถามเขาดูนะครับ เราก็จะได้ความรู้อีกเยอะนะครับสำหรับผมนะก็จะมี 1 มีใจรักและตั้งเป้าหมาย กับงานนะครับ 2 ตั้งใจเรียนรู้และลงมือทำอย่างสม่ำเสมอนะครับ 3. พัฒนาตนเองและจริงใจต่อสิ่งที่รีวิวที่สำคัญต้องคิดบวก และเป็นมิตรกับผู้ชมเสมอนะครับ ในวันนี้ก็จะมีสาระ และเป็นแรงบันดาลใจนะครับหลายๆท่านหลายๆคนนะครับโดยเฉพาะว่า ผมใช้เวลาอยู่ประมาณ2 เดือนกับ 3 วันนะครับตอนนี้ผมก็ต้อง10 นิ้วของผมก็ต้อง กราบขอบพระคุณสำหรับผู้ติดตามและ ผู้ที่กำลังจะติดตามผมต่อไปและก็จะเป็นแรงบันดาลใจอาจจะนะครับผมบอก <laughs> ใช้คำว่าอาจจะเพราะผมก็ยังไม่เก่งผมก็ต้องพัฒนาฝีมือของผมต่อไป อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆหรือว่าเพื่อนพ้องน้องพี่ที่อายุมากขึ้นนิดนึงเกินวัยรุ่นอย่างผมเนี่ย <laughs> อันนี้ก็ต้องพูดเล่นกันบ้างนะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณแล้วก็ให้เป็นข้อคิด หรือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์ให้กับผู้สนใจ ต่อไปที่จะสนใจนะครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามและก็ ผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามผมในครั้งนี้และครั้งต่อๆไป 10 นิ้วผมต้องขอ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ